เหยียบคารถวิ่ง <laughs> ปล่อยดับเลยไม่งั้นชนเขา
นี่ เอาวันนี้มาเจอมุกน้อยดำซิ่งครับ มาเยือนทินไหนนี่ ทิน ลำดวน แล้วใครไปเทดินด้านบนตรงนั้น กองใหญ่ไม่ใช่คันนี้หรอ
อยู่ตรงไหน
ที่เทดินอยู่ตรงมุมสระนะ ไม่ใช่รถมุกน้อยบ่
เหนือติดตรงไหน
นึกว่าแต่ ใส่เกียร์ไม่ได้ไปเทด้านบน
ว้าหนูไปเทถึงที่ทุกที่หนูมาจอดรถเปล่าซ่อม
อ๋อ โอ้โห
แล้วพี่เหยียบทำไมให้ไปวิ่ง
เดี๋ยวรอยางก่อน เดี๋ยวมาดูครับรถมุกน้อยดำซิ่งเป็นไรกันครับนี่ เห็นว่าน่าจะเป็นกับ ระบบคลัตช์ ไหลเหยียบคลัตช์แล้วรถยังวิ่งอยู่ สูงๆต่ำๆก็ทีมงานเรา รถอูบริการถึงที่ครับ ตอนนี้ก็รอรถไปซื้ออะไร นอบริการรถ ติ้งอะไรวะ หารถมาซื้ออะไร
เอาแล้วพี่อย่าเทดินออกเอาเทอะไร
สุรินทร์
มือวางอลังการไง
ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ไม่รู้10 กว่าแต่ไม่รู้เท่าไหร่
10 กว่าเที่ยวอู้เมื่อวานได้เท่าไหร่30 เที่ยวบ่
8
28 ไม่ได้เมื่อวานได้28เหมือนกันปากโบ5
มัวแต่รำ
เที่ยว
วันนี้ ไม่ได้หรอก
ได้10เท่าไหร่วันนี้20ถึงไหม ไม่ถึงอ่ะ
นี่ตอนนี้พี่ลูกดิ้งว่าจะพาคีไปตามไปซื้อแล้วไปมาบอก เละเละไม่รู้ยังไง
เดี๋ยวรอเขากำลังเอารถมาแล้ว
นี่เข้ามาในลำดวนนี่ รู้ไม่รู้จากร้านเขาก็เขาบอกว่าในลำดวนมี
โคสะอาดเนาะ
โคสาก็มี
นี่แหละโคสะอาดน่าจะไหลตัวเลือกเยอะกว่า
ไปไหม
เอาไฟอะไร
ไหน
ออกจากลำดวนไปกิโลเองใช่ป่ะ
ยิงกลางระหว่างนี้ไปเทียน
ไม่ต้องไปนี่ได้ที่กลับมาแล้วหนูไม่ไปแล้วที
ไปวะเนาะ
พี่เต้จริงๆว่ะเดี๋ยวหนูจะเอารถพี่ไปซื้อ
เอาทีวะ
ที่ทำเล่นได้แล้วเดี๋ยวตอนนี้ได้20 กว่าแล้ว
อันนี้ได้ เท่าไหร่วะ16แล้ว หนอนักดูอะ
ทางเรียบ
คล่องเหรอพี่คล่องยัง
แต่มันไกลแต่ถ้าเหยียบได้สบายเลย
เสียงอย่างชอบ
ขายคันนี้ขาย อันนี้เท่าไหร่นี่ ไม่ขายบ่ มุกน้อยไม่ขายครับว่าแต่งหมดเยอะแล้ว
ถ้าสมมติเรามีเงินสดไปซื้อคันนี้มาเนาะถ้าสมมติหนูซื้อเงินสดมาหนูกล้าขายแต่ว่าหนูกู้มามันเสียดอกเยอะแล้วมันพอขายปุ๊บ
ใช่
ต้องหาเงินมาทบเอาคันใหม่อีกยาก ไม่ได้
เอาถ้าสมมติว่า
คนแล้วคนได้
เต้ถ้าซ่อมบ่อยเกินไปก็ไม่ไหวเด้อ
โอ้อันนี้มันไม่ได้ซ่อมบ่อยเลย
ใจบ่
นี่มาดูคันนี้โต
เออนี่คันเดียว
อะไร
นี่ที่ส้มเป็นเองงั้นรถแตกได้
นั่นแหละ
ไม่อันนี้มัน
อยู่นี่เดี๋ยวเคลมให้ถ้าวิ่งมีแต่บอกเดี๋ยว ช่างดุกดิกจัดการให้เลยเสียตรงไหนนัดเบอร์10รวมก็โทรบอกได้
รถนี่คุณบอกได้เด็กเช็ดนี่
<laughs>
เอาพี่ไม่เทดินก่อนเนาะแล้วค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวค่อยไปที
เดี๋ยวแกวิ่งผ่านบอลเลย
พี่ก็
วิ่ง
ถามช่างเขียวว่าจะได้เปลี่ยน
นั่นแหละเดี๋ยวรอยางมาก่อนเฮ้ยลืมบอกให้มานี่ว่ะมันจะรู้ไหมนี่
เดี๋ยวแกกลับก่อน
เดี๋ยวหาเองมันโทรหามัน
เออ
พี่ต้องบอกช่างเขียวก่อนเดี๋ยวช่างเขียวกลับก่อนทำไง
เดี๋ยวโทรหาแป๊บนึงเดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จก่อน ดูหูแต่งนี่ โอ้ตุ๊กตามิชลินแท้ ฮะ บูทบูทเบอร์คลัง ตุ๊กตาแท้โอ้แต่งหมดเยอะนี่ สงสัยสุดในรุ่นนี้แล้วมั้งนี่เขตนี้นี่เนาะ ให้เทคสุดแล้วนี่โซนนี่นี่ใช่ไหม
ตอนที่หนูคิดจะทำมันมีอูหนึ่งอูไหนเนาะที่ทำออกมา ชื่อเป็นชื่อการ์ตูนไม่กล้า
เอ๊ะไอ้ทันจิโร่
เดี๋ยวเขาก็ว่าเราไปว่ารถเขา
ไม่ได้ว่าก็คือมันออกมาแนวคล้ายกันเนาะ
คันทันจิโร่ทำแนวไฟก่อนที่หนูเห็นนะคันนั้นน่าจะเป็นคันแรกของรุ่น
ใช่
คันนั้นแหละทีนี้หนูก็จะทำพอดีก็เลยบอกพี่อันว่า
แนวยุ่นนี่เบื่อแล้ว แนวยุ่นเบื่อแล้ว
ไหนยุ่นนะ
แนวเดิมอะ
โอ้
เลยอยากได้แบบนี้
หนูออกรถมากี่เดือนหนูเปลี่ยนออกหมดเตอไอ้ยุ่นน่ะพวกขากระจกแล้วรถเปลี่ยนเป็นพวก
ใช่ป่ะ เออใช่เนาะ
กระทะ
แนวนี้มันมุดป่ายาก ขยัน ตัดกิ่งไม้กิ่งอะไรไหมนี่
ก็ คิดว่าแต่งแนวไฟแล้วไม่มีงวดเลือกที่วิ่งเลยแบบอันนี้ไม่เข้าก็ได้
อ๋อนี่ยังลุยเหมือนกันอีก
ไม่แบบ ถ้าเอาเป็นเอาตายมันก็อะไรแต่งไงแต่อันนี้ไม่มีงวดปุ๊บก็เลือกไงอันไหนพอเข้าก็เข้าอันไหนเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืน
ใช่ใช่เนาะ
วิ่งเล่นเล่นก็ได้
นี่ครับมีผู้หญิงตัวเล็กๆนี่ว่าหาเงินเก่ง
อี
ดูทั้งเหมือนเด็กเหมือนเด็กน้อยเลยนี่
พี่วุฒิถ่ายลงมันมีคนคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวอะไรนะที่เขาตรวจสอบเรื่องเงินเดี๋ยวต้องโดนตรวจสอบอะไรเต้
จะทำอะไรจะแกล้ง ผู้หญิงตัวเล็กทำไมเนาะ
<laughs> มันก็หมด
หา
นี่มาเป็นปีแล้วอ่ะจะมาตรวจสอบอะไรอีก
นั่นแหละ
จนหมดกระบะแล้วเนาะ ไม่ใช่หรอกไหนจะ YouTube ไหนจะวิ่งงานเนาะหาเงินหลายทางเนาะได้เงินก็ไม่เป็น
เริ่มเกิดความมันเริ่ม
เออ
ไปขี้เหรอ
โอ้ขี้แตกเลยสมรสจนขี้แตกแม่ง โอ
โอ้ไม่รู้
้
หัวจะปวด
สภาพดีเว้ย รถนี่ขับมือเดียวเนาะ
เป็น
ส่วนมากขับคนเดียว
เหมือนพี่เลยดูรถพี่สะอาดใครๆก็ว่าพี่ขับรถดูแลดี
เนาะ เดี๋ยวก็ ใส่หน้าเลดคืนแล้วถ้าไม่หน้าเลดก็หน้าสีม่วงว่างๆก็เลยโทษเปลี่ยนโทษอะไร
นาลีดดุเลยแบบดุเลยอะมันดู
ไม่จะเอา นั่นคาดข้างหน้านะทำสีม่วงคาดด้วยเหมือนมันดูแบบโล่งๆยังไงไม่รู้
นาลีดสวยสะอาดลีดเงาเงาเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวไปเปลี่ยนคืนไม่ยากหรอกหน้าเยอะแยะ มีทั้งหน้า สีเทาหน้าสีม่วงสีขาว หน้าเลดจะเอาหน้าไหนอ่ะ
ทำไมไม่ขาย
ขายอะไรก็เอามาที่อูที่อู อันช่างเป็นกิโลก็มี <laughs> เยอะแยะเนาะ
ตัวหน้าเลดอะแบบดุเลยสวย
เดี๋ยวก็ จบคลิปก่อนพี่น้อง ฝากติดตามรับชมด้วยครับ ฮะ อ๋อ